สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พระธุดงค์นั่งหลังรถ ชาวโซเชียลตั้งคำถาม พระธุดงค์โบกรถได้หรือไม่ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยภาพคลิปวิดีโอ ขณะขับรถยนต์พร้อมระบุข้อความว่าบาปหรือไม่ ระหว่างเดินทางเจอพระธุดงค์ข้างทางขอติดรถมาด้วย เลยให้นั่งข้างหลังเพราะในรถมีแต่ผู้หญิง ซึ่งในขณะนั้นฝนตกแรงตลอดทาง โดยผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวได้เผยว่าตนก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นขับรถอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์ เห็นพระท่านมาขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทาง โดยพระท่านบอกว่าฝนตกหนัก และท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์จะไปที่จังหวัดสระแก้วไม่คิดว่าพายุจะเข้า ตนจึงให้ท่านติดรถมาด้วย ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะขับเร็วหรือช้าดี แต่พอถึงที่หมายท่านก็เดินทางต่อไป หลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นถึงพระรูปดังกล่าว บางคนก็ว่าพระธุดงค์จริงเขาไม่โบกรถนะครับ บางก็ว่าพระธุดงค์จะไม่โบกรถนะครับ จะเดินอย่างเดียวและไม่รับเงินด้วย ท่านจะรับแค่อาหารและน้ำดื่ม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ